จากข่าวทนายตั้มได้รับเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเนี่ยสุดท้ายก็ยังถกเถียงกันไม่จบนะครับว่าเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านเนี่ยเป็นการให้โดยเสน่หาหรือเป็นการให้บริการที่ปรึกษาทางทนายหรือเป็นการลงทุนถ้ารู้ได้ชัดเจนนะครับว่าเป็นเงินได้จากอะไรนะครับซึ่งมาดามอ้อยก็เป็นการให้ถ้อยคำปากคำกับตำรวจแล้วเนี่ยถ้าเป็นเงินได้โดยเสน่หาภาษีก็คิดอีกรูปแบบหนึ่งถ้าเป็นเงินได้จากการให้บริการที่ปรึกษาทนายก็จะคิดภาษีอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้เราลองมาเปรียบเทียบว่าภาษีแต่ละเงินได้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะครับถือเป็นกรณีศึกษาจากกรณีของทนายตั้มนะครับเรามาดูนะครับว่าถ้าเป็นเงินได้โดยเสน่หาเนี่ยก็จะเป็นเงินได้สี่สิบวงเล็บแปดถือเป็นการให้โดยเสน่หานะครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านตามข่าวเลย นะครับ หากด้วยยกเว้น นะครับยกเว้นตามกฎหมายอีกสิบล้าน นะครับสิบล้านก็เป็นเงินได้สุทธิหกสิบเอ็ดล้าน นะเงินได้หกสิบเอ็ดล้านเนี่ยก็เป็นฐานในการคำนวณภาษี อัตราภาษีเนี่ยนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ คูณด้วยหกสิบเอ็ดล้าน ตัวภาษี นะครับเท่ากับสามล้านกับห้าหมื่น นะ สามล้านกับห้าหมื่นเนี่ยทนายตั้มเนี่ยนะครับจะต้องยื่นเสียภาษีภายในวันที่สามสิบเอ็ดมีนา หกเจ็ด เพราะเป็นเงินได้ของปี หกหก นะเป็นเงินได้ปีหกต้องยื่นชำระภาษีครั้งสุดท้ายเนี่ยสามสิบเอ็ดมีนาหกเจ็ดแต่ว่าตอนนี้มันเดือนพฤศจิกายนแล้วนะครับเท่ากับแปดเดือนแล้วที่ยังไม่ได้จ่ายภาษี นะฉะนั้นเมื่อยังไม่ได้จ่ายก็จะมีเบี้ยปรับอีกหนึ่งเท่า เท่ากับสามล้านกับห้าหมื่นนะครับ แล้วก็มีเงินเพิ่ม หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของตัวภาษีก็คือสามล้านห้าหมื่น นะครับคูณด้วยแปดเดือน นะครับก็เป็นเงินทั้งหมดนะครับ สามแสนหกหมื่นหกพัน บาท รวมภาษีที่ทนายตั้มต้องจ่ายกรณีที่ให้โดยเสน่หานะครับก็คือ หกล้านสี่แสนหกหมื่นหกพัน บาท อันนี้คือเป็นกรณีที่ให้โดยเสน่หา นะครับ ทีนี้ถามว่าให้โดยเสน่หาทำไมยกเว้นสิบล้านก็เพราะว่าการยกเว้นสิบล้านเนี่ยเพราะทนายตั้มเนี่ยนะครับไม่ใช่ บุพการี นะครับไม่ใช่บุพการี ไม่ใช่คู่สมรส และก็ ไม่ใช่ผู้สืบสันดาน ถ้าเป็นคนกลุ่มนี้จะได้รับยกเว้นสูงสุดถึง ยี่สิบ ล้านเลย นะครับสรุปแล้วถ้าเป็นการให้โดยเสน่หานะครับทนายตั้มต้องเสียภาษี หกล้านสี่แสนหกหมื่นหกพัน บาทแต่ถ้าเป็นกรณีรายได้ที่ได้รับ 71 ล้านเนี่ยเป็นรายได้ที่ปรึกษาทนายมันจะกลายเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บหก นะครับถือว่าเป็นวิชาชีพอิสระ เป็นเงิน 71 ล้าน นะหักเหมา ได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหักเหมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน ยี่สิบเอ็ดล้านสามแสนบาท นะก็จะเป็นเงินได้ก่อนหักลดหย่อน สี่สิบเก้าล้าน เจ็ดแสนบาท นะครับเงินได้ก่อนลดหย่อนนะครับ ผมเอาแค่ตามข่าวนะหักลดหย่อนนะครับหนึ่งตัวทนายเองนะครับได้ หกหมื่น บาท สองคู่สมรส อีก หกหมื่น บาท สามบุตร สามคน นะครับคนละ สามหมื่น เท่ากับ เก้าหมื่น บาท รวมแล้วเท่ากับ สองแสนหนึ่ง นะฉะนั้นจะเป็นเงินได้นะครับ นะเอาไปคำนวณภาษีเนี่ย สี่สิบเก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท นะนั้นคำนวณภาษี นะครับตั้งแต่นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ จนถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย นะครับผมคำนวณตัวเลขออกมาแล้วนะครับเป็นเงินภาษี สิบหกล้านครับ แปดแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท นะอันนี้คือตัวภาษีก่อน ก็อย่างที่บอกนะครับณวันนี้ทนายตั้มบอกยังไม่ได้ไปจ่ายภาษีเลยนะครับก็จะมีเบี้ยปรับอีกหนึ่งเท่า สิบหกล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อย บาท แล้วก็มีเงินเพิ่มอีกแปดเดือน นะเงินเพิ่มแปดเดือน นะครับเป็นเงิน สองล้าน สองหมื่น สามร้อยแปดสิบ นะครับรวมแล้วเป็นเงิน สามสิบห้าล้านนะครับ หกแสนเก้าหมื่นสามพัน สามร้อยแปดสิบ นี่คือกรณีเงินได้นะครับเป็นที่ปรึกษาทนาย นะแต่พอเป็นที่ปรึกษาทนายเนี่ยนะครับเงินได้ก้อนนี้เนี่ย นะครับกลายเป็นว่าการให้บริการที่ปรึกษาเนี่ยต้องเข้าสู่ระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้นเจ็ดสิบเอ็ดล้านเนี่ย ต้องมาคำนวณเสียภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยแต่เขาบอกว่ายกเว้นก่อน หนึ่งล้านแปดแสนแรกยกเว้น นะครับ ก็จะเป็น เงินได้ที่จะเอามาคำนวณเป็นฐานภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยหกสิบเก้าล้านสองแสน นะอันนี้คือฐานภาษีมูลค่าเพิ่มคูณด้วย เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเงิน สี่ล้านแปดแสนสี่หมื่นสี่พัน บาท อันนี้คือ vat เจ็ดเปอร์เซ็นต์ มีเบี้ยปรับสองเท่านะครับอันนี้สองเท่าเลยนะภาษีมูลค่าเพิ่มเป็นเงิน เก้าล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็มีเงินเพิ่มนะครับ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าเงินเพิ่มอันนี้เนี่ยคำนวณตั้งแต่วันที่ทนายตั้มได้รับเลยนะครับเดือนถัดไปเนี่ยผมลองคำนวณให้คร่าวๆก่อนนะครับเป็นเงิน เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพันสองร้อยหกสิบ รวมแล้วเฉพาะภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยนะครับทนายตั้มจะต้องเสีย สิบห้าล้าน สามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยหกสิบ นะครับ รวมสองตัวนี้ถ้าเป็นกรณีของ ที่ปรึกษาทนายความทนายตั้มจะเสียภาษีสูงสุดที่ห้าสิบเอ็ดล้าน นะครับ สองหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบ นะ ถ้าเป็นบริการที่ปรึกษาทนายนะครับทนายตั้มต้องเสียภาษีถึงห้าสิบเอ็ดล้านบาทเลยนะครับฉะนั้นก็อันนี้ก็เป็นกรณีศึกษากรณีของทนายตั้มนะครับว่าเงินได้แต่ละประเภทเนี่ยต้องชัดเจนว่าเป็นเงินได้อะไรกันแน่นะครับแล้วอยากให้ทุกคนได้เสียภาษีอย่างถูกต้องนะครับกรณีนี้ก็ถือเป็นกรณีศึกษาที่นักบัญชีนักภาษีและผู้ประกอบการทั่วไปควรจะได้ดูไว้เพื่อเข้าใจนะครับขอบคุณครับ